โยซื่อไข่กราบทูลกับไทฮาวว่าสมัยปฏิวัติฝรั่งเศสพระเจ้าหลุยโดนตัดหัวถ้าราชวงศ์ชิงไม่ยอมอ่อนน้อมต่อคณะกบฏ จะมีชะตากรรมไม่ต่างกับราชวงศ์ฝรั่งเศส ฮ่องเต้ไม่พอใจขุนนางคนนี้เฮ้ย ทหารลากตัวออกไป
บางคนก็ไม่ใช่ประหารแบบสบายๆนะบางคนเชือดเนื้อเป็นพันชิ้นจนปล่อยให้ตายไปอะไรเงี้ย
ขุนพลคนหนึ่งรัฐประหารในปักกิ่งและมีคำสั่งให้ปูยีออกจากพระราชวังปูยีช็อกอะว่าแบบตัวเองแบบไม่ใช่โอรสสวรรค์เหมือนที่คนเคยบอกเมื่อตอนเด็กอีกแล้ว
แนวคิดทางการเมืองสมัยนั้นคือทำให้ทุกอย่างกลายเป็นสามัญชน หลังกำแพงแดงทั้งหมดนะฮะสิ่งที่ให้อิสรภาพปูยีคือแว่นตากับจักรยาน พอโดนฝั่งทางคอมมิวนิสต์จับได้น่าสงสารครับเหมือนโดนหลอกใช้ครับ
ร้านวัตถุมงคลออนไลน์คงกระพันสโตร์คือสถานที่ที่เราได้คัดสรรและก็รวบรวมวัตถุมงคลจากวัดชื่อดังทั่วประเทศที่ผมเคยไปถ่ายทำรายการนะครับภายใต้แนวคิดที่ว่าเพื่อช่วยทางวัดให้เช่าบูชาและทำให้ผู้ชมนั้นได้เข้าถึงวัตถุมงคลได้ง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนเงินปัจจัยจากการทำบุญก็จะนำไปทำนุบำรุงวัดหรือใช้ในสาธารณกุศลต่างๆท่านผู้ชมสามารถร่วมเป็นสะพานบุญกับเราได้ที่คงกระพัน ดอท คอม หรือเข้าไปที่ ไลน์ แอท บางอ้อ หรือ คิว อาร์ Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอขณะนี้นะครับเช่าวัตถุมงคลกับเราแน่นอนว่าคุณจะได้ของดีได้ของแท้ได้ทำบุญแล้วก็ได้สนับสนุนช่องเราให้มีคอนเทนต์ดีๆต่อไปครับ และอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจครับก็เป็นสิ่งที่เรียกว่าทำให้เรารู้จักประเทศจีนอีกสิ่งหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของพระราชวังต้องห้าม พระราชวังต้องห้ามสร้างขึ้นเมื่อไหร่และทำไมถึงชื่อพระราชวังต้องห้ามฮะ
ก็วังต้องห้ามภาษาจีนจะมีสองคำนะครับคือกู้กง
ครับ
กับอีกคำหนึ่งคือจื่อจิ้นเฉิงจื่อจิ้นเฉิงคือแปลตรงตัวคือนครต้องห้ามสีม่วงครับ
ครับ ครับ
เป็นพระราชวังหลวงของราชวงศ์หมิงกับราชวงศ์ชิงสร้างขึ้นครั้งแรกเมื่อคราวที่ปักกิ่งเป็นเมืองหลวงของราชวงศ์หมิงคือสมัยของฮ่องเต้คนที่สามชื่อว่าหยงเล่อเป็นวังหลวงแห่งเดียวที่ยังหลงเหลือถึงปัจจุบันด้วยที่เรียกว่าพระราชวังต้องห้ามคือ ต้องห้ามบุรุษเพศอยู่ผู้ชายคนเดียวที่อยู่ได้ในพื้นที่นี้คือฮ่องเต้
แต่ในคำว่าต้องห้ามเนี่ยก็หมายถึงอย่างน้อยก็คือห้ามบุคคลภายนอกอ่ะมันคือเป็นวังที่แบบ
อื
อันอ่าเป็น forbidden อ่ะห้ามให้คนนั้น
ม อืมอืมอืม
คือบุคคลสาธารณะห้ามไม่มีสิทธิ์จะมาย่างกรายเข้ามาในนี้ได้
ยกเว้นได้รับอนุญาต
ครับ
เลยครับ
แล้วพระราชวังต้องห้ามเนี่ยพื้นที่กว้างใหญ่อะไรเท่าไหร่
ก็ประมาณนะสี่ร้อยห้าสิบไร่นี่คือพระราชวังทั้งหมดครับ
อื
เริ่มสร้างในปี หนึ่งสี่ศูนย์หก ใช้เวลาสร้างทั้งหมดประมาณ สิบสี่ ปี
ใช้กำลังคนใช้กำลังทรัพย์มหาศาลมากนะ
สถาปนิกวิศวกรรวมถึงทรัพยากรไม้มาจากภาคใต้หมดเลยคือปักกิ่งก็คือภาคเหนือแหล่งทรัพยากรคือต้องมาจากซูโจวหางโจวครับ
ครับ ครับ
ที่ว่าเป็นแดนสวรรค์ของจีนอยู่ทางใต้เกณฑ์คนเกณฑ์ช่างหลวงแล้วก็ตัดต้นไม้จากละแวกเนี้ยคือไปสร้างเป็นพระราชวังครับ
ครับ
เอาลำพังที่เราเห็นพระราชวังที่มีฐานแล้วก็มีตัวพระราชวังนะเคยมีการขุดสำรวจดูว่าข้างใต้ฐานนะมันมีชั้นอะไรบ้าง
ครับ ครับ ครับ
ปรากฏว่าเขาขุดลงไปเนี่ยชั้นแรกเนี่ยเป็นชั้นของอิฐ
ครับ
นะครับและชั้นที่สองเป็นชั้นของหินแค่สองชั้นเนี้ยก็ลึกประมาณเมตรครึ่ง
อืม
คนหนึ่งคน
นะฮะ แล้วลงไปอีกเนี่ยเป็นชั้นของเศษอิฐเศษดินอะไรที่ถมกันให้แน่นๆเนี่ย
ครับ
อีกเป็นสิบเมตรเลย แล้วค่อยเป็นซุงคือขุดไปประมาณสัก สิบห้าถึงสิบหก เมตรนะครับยังเป็นโครงสร้างที่มนุษย์ทำขึ้น
เสาเข็มใช่ไหมครับ
ขนาดเป็นไม่ใช่เสาเข็มมันเป็นเข็มแผ่
อ่
อืม
เพราะว่ามันต้องเอาซุงตามนอนซุง
า
ฮะ
ตามตั้งเงี้ยแล้วเขาก็ไม่ขุดเยอะกว่านี้แล้วเพราะขุดเยอะกว่านี้ไปก็มันก็ไม่รู้ว่าซุงตามตั้งมันจะสูงไปอีกเท่าไหร่
ฮะ ครับ
เพราะนั้นไอ้ตัวแค่พื้นหินอะไรพวกนี้ก็ใช้ทรัพยากรเยอะแยะมหาศาลแล้วเราจะสังเกตแทบจะไม่มีต้นไม้ขึ้นเลยเพราะว่าเขาใช้หินทับเป็นหลายๆชั้น
ครับ
หนึ่งคือเพื่อความปลอดภัยคือกันคนขุดแล้วเข้ามา
ใช่ครับ
โอ้โห
ถ้าเกิดว่าเป็นดินใช่ไหมฮะขุดแป๊บเดียวทำเป็นอุโมงค์เข้ามา
ครับ ครับ ครับ
ขึ้นมาได้ลอบสังหารได้ทำอะไรได้แต่นี่ต้องเป็นหินจำนวนหลายสิบเมตรคือมักจะมีคนพูดว่าพระราชวังต้องห้ามนอกจากใหญ่แล้วเนี่ยยังมีจำนวนห้องเยอะด้วย
ครับ ครับ ครับ
เขาว่ากันว่าพระราชวังต้องห้ามจะมีจำนวนห้องทั้งหมด เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ห้องครึ่ง
จุดห้าครับเก้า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 จุดห้า
ทำไมต้องมีครึ่งอ่ะ อยากจะถามเหลือเกิน
มันไปสอดคล้องกับคติอ่า mythology ของจีนครับว่าเง็กเซียฮ่องเต้เง็กเซียฮ่องเต้จะมีหมื่นห้องจริงแต่ว่าฮ่องเต้ที่เป็นลูกอ่ะต้องแสดงความกตัญญูคืออย่าตีตนเสมอพ่อ
ครับ เง็กเซียนฮ่องเต้คือฮ่องเต้ที่เป็นเทพเหรอ
ใช่ครับฮ่องเต้ในบนโลกมนุษย์อ่ะมันมีคติว่าคือเทียนจื่อเทียนจื่อคือ
ถูกไหม
son of heaven หรือว่าโอรส
โอรสสวรรค์
อืมอืมอืม
สวรรค์เป็นบุตรของสวรรค์ คนที่เป็นพ่อหรือว่าสวรรค์เบื้องบนอ่ะ
ครับ
ฮ่องเต้ที่เป็นลูกข้างล่างอ่ะอย่าตีตนเสมอสวรรค์
ครับ
เพราะนั้นสวรรค์เบื้องบนจะมีวังที่มีหมื่นหมื่นห้อง
ครับ
แต่เบื้องล่างเนี่ย เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าจุดห้า
จุดห้าห้อง
ดีนะไม่จุดเก้า
<laughs> ทำไงพี่อ๋อง
แต่แต่อย่างนี้ครับเนื้อหาตัวเลขตรงนี้แม้กระทั่งเราไปพระราชวังต้องห้ามทุกวันนี้ยังมีการพูดถึงกันอยู่
ครับ
แต่ตัวพระราชวังต้องห้ามที่ผมบอกคืออย่างว่ามันมีชีวิต
ครับ
มันมีการต่อเติมมันมีทำอะไรอยู่เนี่ยเพราะนั้นเคยมีการนับนะครับพระราชวังต้องห้ามว่ามีทั้งหมดกี่ห้อง
ครับ
แล้วหลักการนับห้องของจีนกับคำว่าห้องของไทยที่เราเข้าใจกันเนี่ยมันไม่เหมือนกันคำว่าห้องของจีนเนี่ยเขาหมายถึงว่าเสาสี่ต้นเนี่ยคือหนึ่งห้องสมมติตำหนักไทเหอเตี้ยนเนี่ยมีเสา สิบเอ็ดต้นคูณกับห้าต้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นจะเป็นร้อยห้องแล้ว
ครับ
อ่านี่ไงอาคารหนึ่งเจียน
ใช่ไหมฮะ อ่าใช่ไหมฮะ
อันนี้คือหนึ่งห้องครับ
มีเสาสี่ต้น
เขาเรียกว่า
จะมีกำแพงล้อมรอบหรือไม่ก็ได้
ภาษาจีนเรียกว่าเจียน
ไอ้ข้างล่างน่ะสองห้อง
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เพราะนั้นถ้านับด้วยหลักการนี้เนี่ยพระราชวังต้องห้ามที่นับมาไม่เกินร้อยปีที่ผ่านมาก็มีแค่ แปดพัน เก้าพันเจ็ดร้อย กว่าห้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับประมาณ
ครับ เพราะ
ครับ
แปดเก้าพัน
ฉะนั้นเนี่ยพระราชวังหลวงเนี่ยก็จะมีห้องไม่เกินหมื่นนะถูกไหมฮะ
คือธรรมเนียมของจีนเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าตัวเลขที่เหมือนเราบอกว่าร้อยแปดพันเก้ามันไม่ได้หมายถึงร้อยแปดพันเก้าจริงๆเหมือนเราบอกว่า
ครับ
แปดหมื่นสี่พัน
เออแปดหมื่นสี่พันอะไรเนี่ยมันไม่ได้แปดหมื่นสี่พันจริงๆนะ
เออเออเออ มันอาจจะเป็นตัวเลขอุปมาอุปไมย
ใช่
นะครับแต่โอ้โหแบบสี่ร้อยห้าสิบไร่ก็ใหญ่มากแล้วล่ะ
ใช่โอ้พูดถึงความยิ่งใหญ่ฮะจริงๆพระราชวังต้องห้ามเนี่ยถ้าเป็นยุคสมัยโบราณก็คือเป็นสิ่งก่อสร้างที่ต้องสูงที่สุดในเมือง
ฮะ ครับ
ถูกไหมฮะต้องแบบเขาเรียกว่าทั้งเรื่องของบรรดาศักดิ์
ฮวงจุ้ยสุดยอด
ครับ
แล้วก็เรื่องความสูงจริงด้วยณตอนนี้นะครับ
ครับ
ก่อนที่เราจะเข้าไปส่วนออฟฟิศของฮ่องเต้ที่ยิ่งใหญ่เนี่ยก็จะมีประตูหนึ่งก็ชื่อชื่อว่าประตูอู่หรือว่าภาษาจีนเรียกว่าอู่เหมินนะฮะ
ครับ ครับ
โดยประตูอู่เหมินเนี่ยมันจะมีความพิเศษตรงที่ว่ามันไม่ได้เป็นตำหนักเฉยๆแต่ว่ามันมีกำแพงล้อมรอบแล้วรวมกับสิ่งก่อสร้างที่อยู่บนกำแพงนั้นน่ะ
ครับ ครับ
สามสิบ อีกห้าเซนสามสิบแปดเมตรอ่ะ
ตึกกี่ชั้นนะพี่
สิบสอง สิบสามชั้น
โอ้โห
คือในยุคนั้นเนี่ยลองคิดดูว่า พื้นที่ราบธรรมดามีตึกสิบสองชั้นขึ้นมา
อืมอืม
นั่นคือ
ความยิ่งใหญ่
ความยิ่งใหญ่ฮะ
ครับ
อืม
ฮะ
แล้วก็เป็นการประกาศอำนาจฤทธิ์เดชของฮ่องเต้ด้วยเพราะว่าอู่เหมินเนี่ยครับเป็นที่ที่ฮ่องเต้ราชวงศ์หมิงครับคือไม่มีคำกล่าวว่าราชวงศ์หมิงเป็นราชวงศ์ที่จีนปกครองแบบ absolute monarchy สมบูรณาญาสิทธิราชย์อย่างแท้จริงในสมัยหมิงเมื่อคือฮ่องเต้ไม่พอใจขุนนางคนนี้
ครับ ครับ
เฮ้ย ทหารลากตัวออกไปอู่เหมิน
จริงๆฮ่องเต้เนี่ยถ้าจะประหารเนี่ยเขาจะไปประหารอีกที่
ครับ
ครับ
ประหารที่ตลาดผักแต่ถ้าเกิดว่าลงโทษโบยเนี่ยจะโบยที่อู่เหมิน
ทำไมไปประหารที่ตลาดผัก
ก็คือด้วยสังคมสมัยก่อนเนี่ยเขาต้องการให้เกิดความเกรงกลัว
อืม
เพราะนั้นต้องให้ชาวบ้านได้เห็น
ครับ
แล้วก็ประกาศเลยว่าเนี่ยบางคนก็ไม่ใช่ประหารแบบสบายๆนะบางคนเชือดเนื้อเป็นพันชิ้นจนปล่อยให้ตายไปอะไรเงี้ยเพราะนั้นมันก็คือเป็นกฎหมายสมัยก่อน
ลิงฉือ
ครับ
นะที่เราใช้ความเกรงกลัวปกครองนะฮะ
ครับ
ครับ
แต่ว่าในพระราชวังเนี่ยเอาเข้าจริงฮ่องเต้ก็พยายามจะไม่ให้มีเรื่องที่มันแบบโหดร้ายอะไรมากยกเว้นแต่ช่วงโมโหจริงๆเช่นบางช่วงของฮ่องเต้ราชวงศ์หมิงเนี่ยมีคนประท้วงว่าไม่ให้ไปเที่ยวทางภาคใต้นะ
ครับ
<laughs> อ่าประท้วงหนักขึ้นนะ
อย่ามาพลาดนะ
ฮ่องเต้ก็สั่งให้ลากไปที่ประตูอู่เหมิน
ครับ
นะฮะแล้วก็บอกโบย นะครับโบยหลัง
ครับ
ปรากฏว่าถ้าเคสนั้นเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบคนเนี่ยโบยตายไปสิบเอ็ดคนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือตายโดยที่ว่าไม่ได้ตั้งใจให้
ครับ
จะประหารน่ะ
ก็มีหลากหลายเรื่องราวนะในพระราชวังต้องห้ามพระราชวังต้องห้ามเนี่ยเป็นพระราชวังหลวงของราชวงศ์หมิงและหลังจากนั้นก็จะมาถึงราชวงศ์ชิง
ชิงก็คือปลายราชวงศ์หมิงคืออันเนี้ยครับพวกนอกด่านกลุ่มหนึ่งก็คือชาวแมนจู
ครับ
นีเจินแหละคือแต่นีเจินเปลี่ยนชื่อเผ่าไปแมนจูแมนจูอยากตีราชวงศ์หมิงขณะเดียวกันราชวงศ์หมิงที่จะบอกว่าทำตัวแย่เพราะว่าไปกดขี่ชาวบ้านราษฎรชาวตาดำอ่ะต้องลุกฮือต่อต้าน
ครับ
เป็นฟางเส้นท้ายคือกลุ่มของกบฏชื่อว่าหลี่จื้อเฉิง
ครับ
หลี่จื้อเฉิงสามารถล้มล้างราชวงศ์หมิงได้เพราะว่าบุกถึงกรุงปักกิ่งฮ่องเต้ราชวงศ์หมิงต้องไปผูกคอตาย จบ
จนมาเป็นราชวงศ์ชิง
ไม่ไม่ไม่เป็นชาวแมนจูมาลบกับกลุ่มกบฏชาวนาที่ล้มราชวงศ์หมิงก่อน
อ๋อ มีกบฏชาวนามาต่อต้านราชวงศ์หมิง
ครับ
แล้วก็ล้มราชวงศ์หมิงสำเร็จ
ใช่ครับ
และชาวแมนจูเนี่ยก็มาจัดการกลุ่มกบฏชาวนานี้
เพราะว่าชาวแมนจูอ่ะต้องการจะล้มหมิงเหมือนกันแต่หมิงมันนั่นไปก่อนเพราะว่ากบฏชาวนากันเอง
อืม อืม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 สุด
<laughs> สุดท้ายก็กลายเป็นว่ามีแม่ทัพราชวงศ์หมิงคนหนึ่งเปิดด่านตรงกำแพงเมืองจีนอ่ะให้ชาวแมนจูเข้ามาเพื่อมารบกับกลุ่มกบฏที่ชื่อว่าหลี่จื้อเฉิง
ครับ ครับ อ่ะเข้าใจแล้ว
สุดท้ายกลุ่มกบฏก็แพ้ลงไปเพราะว่าก็เป็นแค่ชาวนานะแต่ว่าแมนจูมันเป็นเป็นแม่ทัพอ่ะ
ครับ ครับ
สุดท้ายก็เข้าสู่ยุคราชวงศ์ชิงปกครองจีน
ราชวงศ์ชิงนี่เป็นแมนจู
มาจาก มาจากหนี่เจินก็คือชนเผ่าที่มาลาวีราชวงศ์ซ่งจนราชวงศ์ซ่งมันต้องย้ายเมืองหลวงลงใต้ครับแต่คนละกลุ่มกับมองโกเลยไม่ใช่พวกเดียวกันครับ
อืม อืม ครับ
แต่ถ้าเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยชาวแมนจูจะไม่ได้มีวิถีชีวิตแบบเรียกว่าคล้ายชาวมองโกมากนัก
ครับ
ถือเป็นนักรบบนหลังม้าได้เหมือนกันแต่ว่าถิ่นที่อยู่อาศัยเนี่ยจะไม่ใช่ทุ่งปศุสัตว์เยอะมากเท่าเท่ามองโก
ครับ อืมอืม เป็นหลักแหล่งกว่า
เป็นหลักแหล่งกว่า
เป็นหลักแหล่งกว่าและเขามีวัฒนธรรมที่ชัดเจนกว่ามองโกครับ
อ๋อ แล้วทำไมเออ แล้วทำไมแมนจูต้องโกนหัวครึ่งหนึ่ง
เป็น culture ของเขาครับ
แต่แต่นี้มันมีเหตุผลที่นักประวัติศาสตร์หรือนักมนุษยวิทยาพยายามคิดวิเคราะห์ไปนะครับเขาคาดเดาว่ามันเป็นเพราะเหตุผลว่า
เป็น culture ครับ ครับ ครับ
ชาวแมนจูเนี่ยก็คือใช้ชีวิตอยู่บนหลังม้าด้วยส่วนหนึ่งใช่ไหมการขี่ม้าเนี่ยถ้ามีผมเยอะๆเนี่ยมันปกหน้ามันไม่
ครับครับ ครับ
มันจะ
สะดวกจริงๆชาวมองโกบางเผ่าก็ถนัดที่จะไว้ทรงผมที่แบบมีแต่จุกมีแต่อะไรพวกนี้ด้วยเหมือนกันนะฮะเพราะนั้นการโกนหัวเนี่ยมันมีประโยชน์ตรงที่ว่ามันช่วยให้การรบการอะไรมันสบายขึ้นแล้วเวลาชาวแมนจูที่ผมบอกว่าเขาไม่ได้อยู่ในทุ่งหญ้ากว้างมากขนาดนั้นเนี่ยเขามีป่าไม้มีต้นไม้มีภูเขาเนี่ยเวลาเขาไปไหนนอนนั่นนะฮะเขาก็สามารถม้วนเปีย
อื ม ครับ ครับ อืมอืม ครับ
แล้วก็ทำเป็นหนุนหนุนนอนได้
อืม
ใช
อ๋อมีประโยชน์
่
ใช่ฮะใช่ฮะ
มีประโยชน์ไม่ใช่ว่าไว้เท่
ใช่
ต้องขอบคุณราชวงศ์ชิงอย่างหนึ่งคือเป็นราชวงศ์แมนจูที่อนุรักษ์ประวัติศาสตร์วัฒนธรรมของจีนมาตลอดที่เราศึกษาประวัติศาสตร์จีนราชวงศ์ฉินราชวงศ์ฮั่นเรื่อยมาถึงราชวงศ์ชิงอ่ะต้องขอบคุณฮ่องเต้ชื่อว่าคังซีเป็นคนสั่งให้ขุนนางพากันรวบรวมเอกสารโบราณ
ๆครับ
แต่นี้มันเกี่ยวข้องกับการเมืองที่ราชวงศ์ชิงเป็นพวกชนเผ่าแมนจูฮะ
ครับ
ครับ
แล้วชนเผ่าแมนจูข้ามด่านเข้ามาเนี่ยปรากฏว่าประชากรของชนเผ่าแมนจูมีน้อยมากนะฮะ
ครับ ครับ
แต่ไม่น่าเชื่อว่าจะบัญชนะชาวฮั่นใช่ไหม
ครับ
แต่ชาวแมนจูเนี่ยมีแนวคิดอย่างหนึ่งคือเราจะต้องให้เกิดความกลมเกลียวที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เพราะเขาจำนวนน้อยอ่ะ
ครับ ครับ
เขาไม่มีทางสู้กับคนจำนวนมากที่เป็นชาวฮั่นได้
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็พยายามจะรักษาทุกอย่างที่เป็นของฮั่นเอาไว้
อืม อืม
แล้วบังเอิญเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ตอนช่วงนั้นคือราชวงศ์หมิงล้มเพราะกบฏใช่ไหมฮะกบฏชาวนา
ชาวนา
อ่า
พระราชวังต้องห้ามเนี่ยนะฮะหลี่จื้อเฉิงเผาวังเนี่ยมีเรื่องเล่าพวกนี้ลืออยู่แต่ว่าเขาดูจากเอกสารที่หลังจากราชวงศ์ชิงเข้ามายึดนะฮะเขาจะดูว่ามีการซ่อมแซมส่วนไหนบ้างที่เป็นเอกสารแบบ
ครับ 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 ครับ
เขาเรียกว่าเอกสารที่ไม่ได้พูดถึงคันทางด้านกลางเมืองแล้วกัน
ครับ
อ่า
ก็จะค้นพบว่าไม่ไม่ได้เยอะขนาดนั้น จะน้อยกว่าเอกสารที่บันทึกเป็นประวัติศาสตร์ที่บอกว่าเป็นการเมืองโอ้เผาวอดวายอะไรเงี้ยนะครับเพราะว่ามันจะมีบัญชีไว้หมดฮะว่าต้องใช้ไม้อะไรมาซ่อมต้องใช้เท่า
ครับ อ๋
อืม
ไหร่เขาก็จะเปิดประเมินจากตรงนั้นก็จะค้นพบว่านั่นซึ่งเอาเข้าจริงอ่ะ
อ
ถ้าเวลาเปลี่ยนราชวงศ์นะ
ครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยต้องเผาให้วอด
ครับ
ใช่ครับอย่างอย่างของนี่ไงจีซีฮ่องเต้ไงมอดวายหมดเลยเจ็ดมาเจ็ดคืน
<laughs> เพราะว่า มีพระราชวังต้องห้ามเนี่ยนะฮะที่แปลกกว่า
ครับ
พระราชวังอื่นคือพอหมดราชวงศ์ปุ๊บไม่โดนเผามอดหมดแล้วย้ายที่แต่ยังคงใช้ของเดิมซ้ำเรื่อยมา
โอ
เพราะฉะนั้นมัน้จะเป็นพระราชวังที่ซ้อนกันในสองราชวงศ์
เออนี่แปลกนะ แปลกนะแปลกนะจริงๆคือถ้าเปลี่ยนราชวงศ์วังเก่าต้องเผาหมด
ใช่ไหมฮะ ต้องเผาทิ้ง
แล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่
ใช่สร้างขึ้นมาใหม่แล้วตอนนี้นะฮะถ้าเราไปวังต้องห้ามเราจะเป็นภูเขาลูกหนึ่งอยู่ด้านหลังวังต้องห้าม
ครับ
อันนั้นเนี่ยมันถมขึ้นมาจากเศษซากของพระราชวังราชวงศ์หยวนก่อนราชวงศ์หมิงราชวงศ์หนึ่ง
เออเออเออ
แล้วเขาก็เอาไปถมแล้วก็
ครับ
เป็นภูเขาแล้วก็ฮ่องเต้
กลายเป็นภูเขาเสริมฮวงจุ้ยให้กับพระราชวังปัจจุบัน
ไม่เสียดายกันเลยเหรอวังใหญ่ๆสวยๆโอ้โหที่เป็นแบบ
ใช่ฮะ
มันเป็นการ
เผาเกลี้ยงเลย
ประกาศสักดาว่าราชวงศ์มาแทนที่อ่ะมี power แล้วก็มีทรัพยากรที่พร้อมกว่าครับ
อืม อืม
เพราะนั้นการที่ชาวแมนจูเข้ามาเนี่ย
ครับ
แล้วไม่เผาวังเก่าทิ้งเนี่ยเขาเปลี่ยนชื่อเนี่ยมีคำว่าเหอแปลว่าความกลมกลืนสันติสุขสันติภาพก็พยายามจะสื่อสารให้กับชาวฮั่นทั้งหมดว่าเขาเข้ามาแทนที่โดยเขาต้องการความสุขสงบสันติ
ครับ อืม
เขามาปราบกบฏชาวนาเพราะนั้นเขาขอรักษาทำรงความสงบนี้ต่อไป
ครับ
ถูกต้องครับ
เออจริงแล้วราชวงศ์ชิงนี่อันนี้มีการสร้างกำแพงเมืองจีนต่ออีกไหมฮะ
ไม่สร้างฮ่องเต้คนสุดท้ายจริงๆอ่ะที่แบบว่าเลิกสร้างกำแพงเมืองจีนเลยคือฮ่องเต้คังซี
ครับ
คนที่สองของราชวงศ์ชิงที่ปกครองจีนทั้งประเทศประกาศเลยว่าชาวฮั่นสร้างกำแพงเมืองมาตลอด
ครับ
สองพัน ปีเพื่อป้องกันนอกด่านมาบัดนี้คนนอกด่านปกครองแผ่นดินของชาวฮั่นได้ทั้งหมดก็ไม่สมควรที่ต้องสร้างอีกต่อไป
อืม
หยุดการสร้างนับแต่นั้นไอ้คำว่าสร้างคือสร้างเพื่อฟังก์ชันที่ว่าเป็นปราการป้องกันประเทศ
อืมอืม ตั้งแต่ตรงนั้น
ถูกต้องครับ
ก็ประกาศเลยว่าเราจะไม่สร้างเพิ่มอีกต่อไป
ครับ
นะฮะเปลี่ยนวัตถุประสงค์ไปแล้ว และกษัตริย์องค์สุดท้ายของราชวงศ์จีนราชวงศ์ชิงเนี่ย
ครับ
ก็มาถึงนั่นก็คือ
ผู้อีผู้อีเกิดเมื่อปี หนึ่งเก้าศูนย์หก
ครับ
แล้วก็ครองราชย์ปี หนึ่งเก้าศูนย์แปด เพราะว่าซูสีไทเฮากับฮ่องเต้กวงซี่สวรรคตพร้อมกันเลยกวงซี่สวรรคตสิบสี่พฤศจิกา
ครับ
ซูสีไทเฮาสวรรคตสิบห้าพฤศจิกาอ่ะ
ครับ
แล้วคนที่เหมาะสมกับการขึ้นครองราชสมบัติก็คือผู้อี
ครับ
เป็นทั้งพระประสงค์ของซูสีไทเฮาเองแล้วก็ตามกฎมณเฑียรบาลของราชวงศ์ชิง
ครับ
คือบางคนจะเข้าใจว่าทำไมต้องเอาปูยีที่อายุสองขวบขึ้นมันเป็นหลักของกฎมณเฑียรบาลของจีนของราชวงศ์ชิงอยู่แล้วเพราะว่า
ครับ ครับ
นอกจากฮ่องเต้แล้วเนี่ยพวกองค์ชายทั้งหลายเนี่ยมันจะคล้ายๆของราชสำนักไทยก็คือมีการแบ่งพระอิสริยยศหรือว่าฐานันดรศักดิ์
ครับ
ของราชวงศ์ชิงจะมีทั้งหมดสิบสี่ขั้นปูยีตอนเป็นองค์ชายนะครับอยู่ขั้นสองเลยนะเขาเรียกว่าซื่อจื่อ
อืม อืม
พ่อปูยีจึงอยู่เป็นขั้นเอกคือว่าเป็นชินหวังก็เป็นท่านอ๋องแต่ว่าพ่อปูยีเป็นลูกเมียน้อย
ครับ
ราชวงศ์ชิงให้ความสำคัญกับชาติกำเนิดคนที่เหมาะสมกับการขึ้นเป็นฮ่องเต้ควรจะเป็นลูกของเมียหลวงหรือเมียเอก
ครับ ครับ
แล้วแม่ปูยีเป็นเมียหลวงของพ่อปูยีจึงอยู่พ่อปูยีเป็นเป็นอ๋องแต่ว่าเป็นลูกเมียน้อยแต่ปูยี
ฮะ
ที่เป็นลูกของอ๋องเนี่ยเป็นลูกเมียหลวงเพราะฉะนั้นชาติกำเนิดของปูยีสูงกว่าพ่อ
ครับ
ก็เลยเหมาะสมที่จะขึ้นครองราชย์ต่อครับ
ครับ
แม้อายุแค่สองขวบ
อืม
แล้วมันมีเกร็ดอันนึงนะฮะตอนที่จักรพรรดิปูยีขึ้นครองราชย์เนี่ย
ครับ
ต้องถูกยกขึ้นไปนั่งอยู่บนบัลลังก์
อ๋อ
ครับ
แล้วบัลลังก์เนี่ยมันเด็กสองขวบอ่ะเขาห่างพ่อแม่ไม่ได้นะครับเขาก็จะร้องไห้ใช่ไหมฮะปรากฏว่าพิธีกรรมก็ต้องทำพิธีการก็ต้องทำร้องไห้ก็ร้อง
ครับ
พ่อที่อยู่ข้างล่างเนี่ยต้องรีบไปบอกปูยีนะครับว่าเดี๋ยวก็จบแล้ว
ครับ
ปรากฏอันนี้มันเป็นเกร็ดที่ทำให้รู้สึกว่านี่แหละคือจุดล่มสลายคือเป็นคราวเคราะห์เนี่ยคือพ่อต้องพูดว่าเดี๋ยวก็จบแล้วแล้วราชวงศ์ก็จบจริงๆ
ราชเอ่อคือพ่อเขาบอกว่าเปียคู่เปียคู่คืออย่าร้องอย่าร้องเดี๋ยวก็สิ้นสุดลงแล้วไอ้คำว่าสิ้นสุดก็คือพ่อเขาคงหมายถึงพิธีกรรมแต่ว่า
ครับ
พวกขุนนางที่เข้าร่วมพิธีกรรมว่าปากไม่เป็นมงคลจะบอกว่าราชวงศ์สิ้นสุดซึ่งราชวงศ์ก็สิ้นสุดจริงๆหนึ่งเก้าศูนย์แปดครองราชย์อีกสามปีที่หลังครับผมหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งวันเดือนตุลาคมก็เกิดปฏิวัติซินไห่ขึ้น
ครับ ครับ
โดยทางภาคใต้แถวก็แค่อู่ฮั่นอ่ะเป็นกลุ่มแรกที่ปลดแอกจากราชวงศ์ชิงแล้วก็ลาไปทั่วประเทศ
ครับ อืม
จนกระทั่งมี นายกรัฐมนตรีจีนของราชวงศ์ชิงอ่ะคือหยวนซื่อไข่เข้ามาเข้าเฝ้าไทเฮาที่เป็นฮองเฮาของฮ่องเต้องค์ก่อนแล้วในสมัยปูยีเป็นไทเฮาแล้วก็เป็นผู้สำเร็จราชการ
ครับ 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 ครับ
หยวนซื่อไข่กราบทูลกับไทเฮาว่าสมัยปฏิวัติฝรั่งเศสพระเจ้าหลุยโดนตัดหัว
ครับ
ถ้าราชวงศ์ชิงไม่ไม่ยอมอ่อนน้อมต่อคณะกบฏ จะมีชะตากรรมไม่ต่างกับราชวงศ์ฝรั่งเศส
ครับ
หยงลู่ไทเฮาก็เลยทำการสละราชสมบัติปูยีก็หมดสิ้นความเป็นฮ่องเต้แต่ว่ายังอาศัยอยู่ในวังได้เพราะว่าหยงลู่ไทเฮาได้ดีลกับคณะปฏิวัติไว้ว่าจะยอมแพ้ก็ได้แต่ขอให้อยู่ในวังต้องห้ามและรับเงินรายปีจากรัฐบาลใหม่
ครับ
จริงๆก็จัดเป็นกระบวนการที่ค่อนข้างประนีประนอมนะครับในช่วงแรกใช้คำว่าในช่วงแรกแล้วกัน
ครับ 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 ครับ
แล้วเอาเข้าจริงปูยีที่อยู่ในวังก็คิดว่าตัวเองยังเป็นฮ่องเต้อยู่
ถูกต้อง
อืม
ยังคิดว่าตัวเองเป็นเจ้าของอาณาจักรอยู่
ครับ
นะครับ
มันมีเนี่ยเรื่อง Last Emperor ที่มีครั้งหนึ่งที่ปูยีได้เจอน้องชายตัวเอง
ครับ
อ่าและน้องชายตัวเองใส่เสื้อสีเหลืองซึ่งคติของราชวงศ์ชิงคือเสื้อสีเหลืองหรือว่า
ครับ
bright yellow อ่ะเหลืองสว่างหมิงหวงเป็นสีที่สงวนให้ฮ่องเต้
ครับ
น้องชายก็บอกว่า แบบนี้พี่ชายไม่ใช่ฮ่องเต้อีกแล้ว
ครับ
อันนี้ถ้าเคยดูเรื่อง Last Emperor จะจำได้ว่า
ครับ ครับ
ปูยีช็อกอะว่าแบบตัวเองแบบไม่ใช่โอรสสวรรค์เหมือนที่
อืม
คนเคยบอกเมื่อตอนเด็กอีกแล้ว
อืม
ครับ
แต่พอหลังจากนั้นเนี่ยท่านก็ยังอยู่ใน
พระราชวัง
ในพระราชวังสิบสองปี
หนึ่งเก้าหนึ่งสองเดือนกุมภาพันธ์วันที่สิบสองกุมภาพันธ์
ครับ
สละราชสมบัติก็แล้วก็อยู่ในวังอีกสิบสองปี
พอหลังจากที่โดนยึดอำนาจไปแล้วไม่ได้เป็นกษัตริย์แล้วเนี่ยแต่ผู้คนในวังหลวงก็ยังอยู่ร่วมกันในนั้นโดยที่ทางการจีนก็ยังให้เงินรายปีอยู่
ครับ ใช่ครับ
ดูแลอีกสิบสองปีถูกไหมฮะ
มีคนบอกนะครับว่า หลังกำแพงแดงทั้งหมดนะฮะ
ครับ
สิ่งที่ให้อิสรภาพปูยีมีอยู่แค่สองอย่างนั้นคือแว่นตากับจักรยาน คือปูยีสายตาสั้นนะ
ครับ
แล้วก็ทรมานกับสายตาสั้นจนอาจารย์ฝรั่งเนี่ยแนะนำให้ใส่แว่นตานั่นคืออิสรภาพที่หนึ่งของปูยีกับสอนให้ปูยีขี่จักรยาน
ครับ ครับ
อืม
อืม
แต่นอกนั้นเนี่ยต้องอยู่ในวังต้องห้าม
ต้องในกรอบจารีต
อืม อืม
ฮะ
ทุกอย่าง
ก็เหมือนติดคุก
ใช่
ใช่ครับนกน้อยในกรงทองครับ
นะ อืม
พระอาจารย์ของปูยีก็เป็นชาวสกอตแลนด์เรจินัลเฟลมิงจอห์นสันเขียนหนังสือชื่อว่า
ครับ
Twilight in the Forbidden City
ครับ
แสงสุริยาในวังต้องห้ามซึ่งหนังสือเล่มนี้แหละที่เมื่อสามสิบกว่าปีก่อนชาวอิตาลีที่มาสร้างหนังเลยและ Emperor ครับต้องเอาหนังสือเล่มนี้เป็น main หลักในการอ้างอิงประกอบกับน้องชายของแกคือน้องชายปูยียังไม่ตายนะในในสามสิบปีก่อน
ครับ ครับ ครับครับ ครับ
มาเป็น คนให้ข้อมูลเกี่ยวกับหนัง
บทภาพยนตร์
ครับ
นะครับ แล้วหลังจากนั้นอีก สิบสอง ปี ปูยีก็ตอนนั้นก็เติบโตเป็นผู้ใหญ่
ระหกระเหินครับ
ใช่ครับ
แล้วต้องระหกระเหิน เพราะอะไรต้องออกจากวังฮะ ทางการจีนให้ออกอะ
มีขุนพลมาไล่ครับคือตอนนั้นเนี่ยประเทศไม่ได้สงบดีนะฮะก็ยังมีขุนพลที่บอกว่าเอ้ยไม่ต้องมาอยู่ในวังละไปกลับไปเป็นสภาพบ้านเมืองที่อยู่ในศึกสงคราม
อืม อืมอืม ครับ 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 ครับ
เขาเรียกว่ายุค warlord หรือว่าขุนศึกมันมี
ก็ต้องหนี
ขุนพลคนหนึ่งรัฐประหารในปักกิ่งแล้วก็มีคำสั่งให้ปูยีออกจากพระราชวัง
ครับ
ออกไปอยู่ที่เทียนจินก่อนอยู่ทางใกล้ๆ
อยู่ใกล้ๆปักกิ่งครับ
อืมใกล้ๆปักกิ่ง
ครับแต่เป็นเมืองท่าที่มีชาวต่างชาติอยู่เยอะ
อืม ครับ
แล้วก็เริ่มไปคุยกับคนต่างชาติแล้วทางญี่ปุ่นก็
อืม
approach มาว่าอ้าวคือทางญี่ปุ่นก็กะจะยึดแผ่นดินจีน
ครับ
ก็เลยบอกว่าอ่ะเราจะช่วยสนับสนุนท่าน
ครับ
ให้ท่านมาเป็น Emperor ของแมนจูกัว
ครับ
ก็คือเป็นประเทศใหม่อะฮะ
คือ
อ่า
เออ
แล้วก็เริ่มระหกระเหินอีก
เป็นรัฐขุนเชิดของญี่ปุ่น
ครับ
เยอะแยะมากมาย
ครับ
น่าสงสารครับเหมือนโดนหลอกใช้ครับ
อืม เออโดนหลอกใช้ตอนหลังก็ไม่สำเร็จ
ฮะ ใช่ครับ
แล้วตอนหลังท่านจบชีวิตยังไงฮะ
หลังจากที่ สงครามมันใกล้จะจบลงแล้วเนี่ยท่านโดนจับโดยทหารรัสเซียแล้วก็ส่งกลับมาให้ที่จีน
ครับ ครับ ครับ
แล้วอันนั้นมันก็จะเริ่มว่าเอ้ยพอโดน
อืม
ฝั่งทางคอมมิวนิสต์จับได้มันก็จะมีเรื่องราวที่ท่านต้องไปอยู่ในค่ายกักกัน
ครับ ครับ ครับ
ถ้าคนที่ได้ดู The Last Emperor จัดว่าเป็นการฉายภาพท่านที่ค่อนข้างจะใกล้เคียงกับประวัติศาสตร์จริงที่เราจะเห็นได้ง่าย
ตรงที่สุด อืม
สิบปีนะ
ที่สุดละ
อืม
ห้าปีที่โซเวียตอีกห้าปีที่จีน
จีนก็ด้วยแนวคิดทางการเมืองสมัยนั้นคือทำให้ทุกอย่างกลายเป็นสามัญชน
ครับ ครับ
ให้เป็นคอมมิวนิสต์ด้วย
สำหรับท่าน
ครับ
แล้วก็ให้ท่านไปดูแลสวนพฤกษศาสตร์
ครับ
ท่านก็ดูแลด้วยดีนะครับก็ไม่ได้มีความกระด้างกระเดื่องอะไรแล้วก็ท่านก็ใช้ชีวิตอย่างนั้นนะ
ครับ ครับ ครับ
มีภรรยาที่เป็นสามัญชน
ครับ
แล้วก็สิ้นชีวิตไปด้วยโรคการป่วย
ปีสองห้าหนึ่งศูนย์
อืม
ครับ
ครับ ครับ
ห้าสิบกว่าปีที่แล้วห้าสิบห้า
ก็ยังกลับมาเสียชีวิตที่บ้านนะ
ใช่
ครับ
ในประเทศจีน
ครับ
นะครับ ก็เป็นอันสิ้นสุดองค์สุดท้าย อ่ะ พูดกันตรงๆว่าท่านก็อาภัพมาก
อืม
นะครับ แล้วก็มีเรื่องราวดราม่าที่น่าเศร้า ปัจจุบันนี้ผมว่า ในสาแหรกครอบครัวของท่านก็น่าจะยังมีชีวิตอยู่กันเยอะ
คือปูยีไม่มีลูกครับแต่ว่าปูยีมีน้องชายกับน้อง
อืม
เชื้อสาย
สาว น้องชายก็มีลูกน้องสาวก็มีลูกก็เชื้อสายยังไม่ถึงปัจจุบันครับนี่คนอ้างสิทธิ์ในราชบัลลังก์ของราชวงศ์ชิงอยู่ด้วย
ราชวงศ์ อืม ครับ เอาละครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะฮะคุณอ๋องกับคุณเจมส์เป็นอย่างมากเลย
ครับ
นะครับที่มาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์จีนให้เราฟังนะหลากหลายเรื่องราวเดี๋ยวคราวหน้านะถ้า เอฟ ซี ชอบมีเรื่องราวอะไรน่าสนใจเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังอีกเดี๋ยววันนี้โปรโมทนะสิ่งที่ทำอยู่หน่อยอ่ะให้น้องเจมส์ก่อนน้องเจมส์ตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างฮะ
ตอนนี้ผมก็เขียนเพจครับชื่อว่าเจมส์หวนจงแล้วก็ทำรายการใน
ครับ อืม
YouTube ของช่องผมเองเลยครับ
ครับ
ชื่อรายการชื่อว่าเรื่องจีนถามเจมส์ครับแต่ว่า Channel เขียนว่าเจมส์ไทจงเป็นภาษาอังกฤษครับ
ก็เข้าไปติดตามได้นะครับแล้วคุณอ๋องล่ะครับ
ของผมตอนนี้ก็เป็นแอดมินเพจอ๋องไชน่านะครับโอ
ครับ
เอ็น จี แล้วก็เป็นวรรคแล้วก็ซี
อืม
เอช ไอ เอ็น เอก็พูดเกี่ยวกับเรื่องราวเกี่ยวกับจีนจีนทั่วไปนะครับ
ครับ ครับ
ส่วนผลงานที่ออกมาเป็นเนื้อเป็นหนังนะครับก็มีหนังสืออยู่
ครับ
สองสาม ชุด ชุดมองตะเกียบเห็นป่าไผ่นะครับ
นะครับ ครับ
ก็อันนี้สามารถซื้อได้ทางออนไลน์ทางอะไรพวกนี้นะครับก็หากันไม่ยากนะครับแล้วก็มีหนังสือแปลนะครับชื่อพิเคราะห์สามก๊กฉบับอี้จงเทียน
ครับครับ ครับ ครับ
อันนี้ผมไม่ได้เขียนเอง แต่ว่าเป็นการแปล
ครับ แปล
จากหนังสือขายดีมากๆที่จีนที่พูดเกี่ยวกับเรื่องประวัติศาสตร์สามก๊กที่แท้จริง
ครับ ครับ
คล้ายๆกับคอนเทนต์ในรายการนะครับ ว่าดูว่าประวัติศาสตร์กับเรื่องจริงกับเรื่องเล่าเนี่ยมันแตกต่างกันไง
ครับ
แม้กระทั่งประวัติศาสตร์เองเนี่ย ก็ยังต้องวิเคราะห์กัน
ครับ
ว่า ประวัติศาสตร์ที่บันทึกไว้ สามสี่ แบบเนี่ยอันไหนน่าเชื่อ
ครับ
อันไหนไม่น่าเชื่อ
อืม
หรืออันไหนมีประโยชน์กับเรายังไงในแง่การสอนว่าสุดท้ายแล้วเราเอามาใช้ประโยชน์ได้
ครับ
ก็อยู่ในพิเคราะห์สามก๊กฉบับอี้จงเทียน
โอ้ แฟนๆสามก๊กนี่ชอบเลยก็ไปติดตามกันได้นะฮะ เอฟ ซี วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับคุณอ๋องแล้วก็คุณเจมส์เป็นอย่างมากเลยนะฮะที่มาพูดคุยกับเรานะฮะเช้าถึงเย็น
อ่าครับ
สนุกมากครับแล้วก็ถ้าเกิดผมผิดพลาดอะไรเผลอพูดแทรกงี้ก็ผมขออภัยอย่างสูงครับ
<laughs> ที่มา อืม ครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรก็ถือว่าวันนี้สนุกมากนะครับแล้วเดี๋ยวมีโอกาสได้พบเจอกันใหม่นะครับขอบคุณมากนะคร
ครับผม
ครับผม
ขอบคุณ
ับ
สวัสดีครับ
ครับ
ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ